ได้ข่าวว่าคุณไปงานแถลงข่าวไทยซูเปอร์โมเดลมาเป็นไงบ้างครับ
คึกคักมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าไทยซูเปอร์โมเดลนะคะ กลับมาจัดการประกวดอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่ห่างหายไปนานถึง สี่ ปี แต่วันนี้พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเปิดประตูให้ผู้ที่มีความฝันนะคะก้าวเข้าสู่รันเวย์แฟชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวเจด้าและพี่หลุยเนี่ยก็มีโอกาสไปเป็นพิธีกรด้วยเน่ และงานนี้ค่ะคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์นะคะ กรรมการผู้จัดการช่อง เจ็ด HD พร้อมด้วยทีมผู้จัดการประกวดเนี่ยได้เปิดเวทีพูดคุย ถึงคอนเซปต์การจัดงานในปีนี้เรียกได้ว่าพลิกโฉมเวทีครั้งใหญ่เลยค่ะพี่แอม
ครับ
สร้างโอกาสให้เท่าเทียมกันเพราะเปิดโอกาสให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและ trans women มาพิสูจน์ความสามารถตัวเองแบบเท่าเทียมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีทั้งที รุ่นพี่ไทยซูเปอร์โมเดลอย่างพี่แพนเค้กเขมนิจจามิกร ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสี่ และเจ้าของตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลก Model of the World สองพันสี่ เมื่อวานติดภารกิจมาไม่ได้แต่ก็มี
ครับ
วี ที อาร์ มาเรียกน้ำย่อยจากแฟนๆ ค่ะ ที่สำคัญนี่ชุดสีทองแบบเดียวกับวันที่ได้ตำแหน่งเลย
อืม
และพี่แพนเนี่ยก็ฝากบอกน้องๆด้วยว่า
ครับ
เดี๋ยวเจอกันแน่ค่ะ
อืม เจอกันนะฮะ และนอกจากนี้นะครับผมยังมีสามสาวนะครับ นั่นก็คือคุณแซมมี่คาเวลนะครับ ไทยซูเปอร์โมเดลปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด ครับ แล้วก็คุณแพรมนทิรานะครับ ไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันเก้า ครับ และก็ไทยซูเปอร์โมเดลคนล่าสุดนะครับ น้องการณัฐชานะครับผมปี สองพันยี่สิบ นี่นะ
ค่ะ
ก็มาเดินโชว์แบบสับๆ งานนี้รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยเขามารวมตัวกันครับ เขาก็เมาส์กันแซวกันเยอะเลยโดยเฉพาะชุดของแซมมี่ครับที่ทุกคนเนี่ยต้องยกไว้เลยว่าจึ้งมาก
เออ โอ้โห
แล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่าเวทีนี้นะกำไรชีวิตสุดๆ
อืม
วันนี้คือบอกตัวเองว่าแบบอยากให้มาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยใช่เพราะว่างานกลางวัน
จึ้งไหม
ใช่เพราะแขนยาวกระโปรงยาวถูก
ใช
ใช่่ คือจริงๆเราจะแบบรวมตัวกันทุกครั้งที่มีเวทีไทยซุปเนาะจะแบบตื่นเต้นทุกครั้งก็หายไปนานครั้งนี้กลับมาแล้วนะคะ
อืม ดีใจที่จริงๆแล้วเราเราห่างหายจากคำว่าไทยซูเปอร์โมเดลมานานมากแล้วก็มันเหมือนด้วยหลายๆอย่างสถานการณ์นะเนาะแต่ดีใจที่ปีนี้ได้กลับมาแล้วก็กลับมาแบบยิ่งใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์มากได้ทั้งผู้หญิงทั้ง trans ทั้งผู้ชายด้วยแล้วแบบ เธอพูดเลยตบตีกันแน่
ใช่ค่ะ ก็รอมา สี่ ปีแล้วค่ะ ปีนี้
อันนี้เป็น
<laughs> ใช่
ปีเป็นปีที่อยู่นานที่สุด
ใช่ค่ะ เราจะเห็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะเห็นเซอร์ไพรส์ต่างๆ จากเวทีนี้แน่นอน
และงานนี้นะครับยังมี makeup artist ชื่อดังของประเทศไทยนะครับ คุณฉัตรชัยเพียงอภิชาตินะครับ หรือว่าน้องฉัตรนั่นเอง เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางนะครับ ฉัตรคอสเมติกนะครับ ที่จะมาดูแลความสวยงามเปลี่ยนลุคให้กับทั้งสาวๆ หนุ่มๆ ในการประกวดในครั้งนี้ พร้อมยังมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ เจ้าของเพจนางงามนางแบบมาร่วมงานด้วยกันเยอะมากเลยทีเดียวหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าปีนี้มาแบบแซ่บแน่นอนครับ
ก็อาจจะดูเรื่องความสวยความงามนะครับดูในเรื่องของการแต่งหน้านะครับแล้วก็จะบอกว่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ยน้องฉัตรก็ติดตามช่องเจ็ดมาตลอด แล้วก็ได้เอ่อเห็นไทยซูเปอร์โมเดลเนาะหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเอ่อคุณแพนเค้กเนาะน้องการคือทุกคนนี่คือเขาเรียกว่าเป็นระดับนางแบบที่เป็น professional ต้องสนุกแน่นอน ปังแน่นอน แล้วก็ทุกคนที่มาที่เนี่ยก็จะได้รับโอกาสที่ดีกลับไปครับ
เราว่าเวทีในประเทศไทยเนี่ยในในส่วนของนางแบบอะ ห่างหายไปนานค่อนข้างห่างหายไปนาน แล้วก็วงการนางแบบค่อนข้างเงียบไปนานแล้วว่า ครั้งนี้เนี่ยเออช่องเจ็ดน่าจะเอากลับมาทำใหม่ในในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้น แล้วก็ทำให้กระแสของนางแบบกลับเข้ามาในวงการได้อีก
ได้กลิ่นความแซ่บ
แค่ชุดก็กินความ
แค่แค่แค่ชุดก็ขนลุกแล้วว่า เชื่อว่าปีนี้ค่ะ มีอะไรใหม่ๆ ให้ดูแน่นอนไทยซูเปอร์โมเดลปีนี้ค่ะ
ส่วนรางวัลในการประกวดในปีนี้นะคะ
ก็อาจจะดูเรื่อง
ก็จัดเต็มแบบจุกๆค่ะ มูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งในปีนี้จะมีผู้ชนะถึง สอง ตำแหน่งด้วยกัน นั่นก็คือไทยซูเปอร์โมเดลและไทยซูเปอร์โมเดล Male ค่ะ และยังมีตำแหน่ง Photogenic Model และ Digital Choice ด้วยนะคะ ใครที่ยังลังเลไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ เพราะว่าเรายังเปิดรับสมัครแบบออนไลน์จนถึงวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Ch7 ดอท คอม สแลช TSM สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยรอบตัดสินเนี่ยจะมีขึ้นในวันพุธที่ สอง ณ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามนะคะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดให้ชมแบบสดๆเลย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้า นาทีค่ะ
เรื่องการประกวดนะครับจบไปแล้วนะครับเรามาดูเรื่อง คือแซมมี่ดีกว่าดูกระชุ่มกระชวยมากๆออร่านี่คือใสมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หัวใจเขากระชุ่มกระชวยอย่างหนักมีหนุ่มหล่อคนหนึ่งครับมาขายขนมจีบอยู่จ้า
อ่า อ่า
ก็ไม่ใช่แค่แฟนๆนะครับที่เชียร์พี่ๆนักข่าวเนี่ยซ้ำไปก็แซวหนักมากดูจากอาการแล้วนะครับคู่นี้เนี่ยมีลุ้นฝ่ายชายเนี่ยนะครับตอบชัดเวอร์เลยว่าจีบอยู่ส่วนฝั่งแซมมี่เองนะครับก็ตอบไปแบบเขินๆนะครับไหนๆก็มีอาการความรักกันแล้วมันเป็นยังไงจ๊ะแซมมี่ไหนเล่าให้ฟังสิ
เออยัง ยังไง
ก็ยังรอดูความพยายามของเขาอยู่ รู้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ วงโคจรไม่น่าจะโคจรเข้ามาอยู่ในรอบชีวิตเราได้อะแต่อยู่ดีมีคนนี้โผล่มาอย่างเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสวยขนาดนี้ แต่พอเขาพูดออกข่าวแบบนั้นว่าเอ้ยก็สวยอยู่ว่ะ ก็สวยอยู่ ไม่มีสเปคแล้วอะตอนเนี้ยแต่ถ้าถามว่าไลฟ์สไตล์ใกล้กันไหมก็ใกล้ค่ะ ความน่าจะเป็นมีความเป็นไปได้ ก็กำลัง loading อยู่ใกล้จะเต็มแล้ว
เออคือ
เออ
คือดูจากสีหน้าการสัมภาษณ์ความสดใสนะคือ
ยังไง
รักมันเต็มเปี่ยมมากไปเลยอะคุณ
อุ๊ยพูดไป
คือหมายถึงก็เขาบอกว่ากำลังอัพโหลดอยู่ไงตอนนี้อัพโหลดจะเต็มแล้วอะแล้วถ้าไม่เต็มแล้วมันจะยังไงเออเอาก็เชียร์กันนะคู่นี้
อ๋อ อ๋อ เออ ต้องรอติดตาม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ